สวัสดีครับ พบกับรายการสลัมบอยทีวี ผมสิต้มจั่วเจ้าของเดียวกันกับโบ๊ทต้มจั่ว วันนี้เราก็จะมาทบทวนเรื่องการประชุมในวันศุกร์ที่หกนะฮะ ขอให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับ พี่น้องสลัมบอยฮะ แล้วจะพบกับสีต้มจั่วโบ๊ทต้มจั่วและอีกคนหนึ่งครับยังไม่ได้จั่วเคต้มจั่วยังไม่ออกรายการสักทีฮะ ช่วงนี้เราก็อยู่กับพี่ดุ๊กครับ นี่พี่ดุ๊กอ่าแนะนำสมาชิกหน่อยครับ พี่ดุ๊กหันหน้ามาหน่อยดิโอ้โหอ่าไม่อยากหันหน้าอ้าวนี่พบกับประธานกลุ่มครับพี่อ๋องสลัมบอยครับพี่อ๋องกูอยากเกินอ่ะพบกับมีนัทสลัมบอยครับ ผู้ที่ได้ไลค์เยอะสุดเท่าๆกับคุณสลัมบอยครับพบกับพี่นัทสลัมบอยครับอ้าวก็อย่าลืมนะ พี่น้องชาวสลัมบอยทุกท่าน วันที่หกอย่าลืมมาประชุมนะ แล้วเราจะได้พบกันกับผมสิต้มจั่ว ส่วนวันนี้รายการสลัมบอยทีวี ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ